ได้เวลาให้อาหารไก่แล้วพี่น้องมื้อนี้ อันนี้เป็นไก่บ้านที่เราเลี้ยงไว้อยู่ในป่าไผ่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้พ่อเลาสิให้อาหาร อาหารของเราก็เป็นพวกฮำ ข้าวปาย ข้าวเปลือก ข้าวสารประมาณนี้เนาะค่ะ ที่ให้ไก่เนาะ สิไปวนกันอยู่ทางพุ้นเนาะค่ะ อันนี้เลี้ยงแบบบ้านๆ เลี้ยงแบบง่ายๆ เด้อค่ะ ปล่อยตามธรรมชาติเลย ยามมื้อเช้าก็ปล่อยเขาออก แล้วก็ให้อาหาร ยามแลงก็ขังคอกไว้คือเก่าเนาะค่ะ ตอนนี้น่าสิจะราวๆ 50-60 โตเนาะค่ะ ไก่ทั้งหมดของเราเนาะ มีทั้งไก่รุ่น ไก่สาว ลูกไก่ แล้วก็เป็นไก่พ่อแม่พันธุ์เนาะค่ะ เขาก็สิแบ่งแยกคอกกันนอนเนาะ นี่เราเลี้ยงในป่าไผ่เด้อค่ะพี่น้อง เขาก็สิได้กินเป็นพวกปลวกเนาะ เป็นพวกปลวก เป็นพวกแมลงที่อยู่ใต้ดินนำเนาะค่ะ ไก่ เพราะว่าเขาคุ้ยเขี่ยอาหารเก่ง ช่วงนี้เราบ่ได้ขายไก่เด้อค่ะ ช่วงนี้เรากำลังจะเอาพัฒนาเป็นพวก เป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์รุ่นต่อไปเนาะค่ะ จากไก่รุ่นของเราเนาะ ช่วงนี้จะยังบ่ทันได้ขายเนาะ ก็สิมีไก่รุ่น ไก่เล็ก ไก่เล็กก็จะบ่ทันหลายค่ะ เพราะว่าเราจะเพิ่งจะเอามาลงเนาะ ก็สิมีเป็นไก่รุ่นที่เตรียมเป็นพ่อแม่พันธุ์เนาะค่ะ เราก็สิแยก เราก็สิคัดไว้ แล้วเราก็จะให้วัคซีนเขาไปเนาะค่ะ วัคซีนที่เราให้ก็จะเป็นพวกอหิวาเนาะ แต่ว่าพวกโตใหญ่แล้วก็สิให้ได้เป็นวัคซีนอหิวาป้องกันโรคเนาะค่ะ หมู่อยู่โซนด้านหลังก็มีเด้อค่ะ เขาตื่นคน มื้อนี้เนาะ คู่ฮักสาวอีสานมาเยี่ยมบ้านเนาะค่ะ บ้านบุรีรัมย์ ก็เลยพาพี่น้องมาเก็บบรรยากาศเนาะค่ะ การเลี้ยงไก่ของเฮาเนาะ พัฒนาไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ไก่ที่เฮามีเนาะ ประมาณ 60 โตค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ก็ฝากพี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ ไก่บ้านสวยๆ เนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ